ตอนนี้เรากำลังผลิต เหล็กที่เอาไปใส่เหล็กรัดแหนบ กันบิด ซึ่งเราทำเสร็จแล้วเราก็เอามาพ่นสีให้กับลูกค้านะครับ เราใช้เหล็กประมาณ 5 หุนนะฮะ นี่ครับ หนาประมาณ 5 หุนเลย ทำแล้วก็สาดสีพ่นสีให้สวยงามนะครับ ทีนี้ก็เอารองพื้นไปก่อน <laughs> แล้วเราก็เอาสีเหลืองอ่ะเผื่อลูกค้าอยากได้สีเหลืองเนาะ อยากได้สีเหลืองเราก็ใส่ให้นะครับ เหล็กรัดแหนบกันบิด มีหน้าที่ทำอะไร เหล็กรัดแหนบกันบิดเนี่ยจะช่วยให้แหนบเราไม่บิดง่ายนะครับ พอเรา จัดเรียงแหนบ ให้สวยงามตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจัดเพื่อจะเอาไปบรรทุกเนี่ยนะฮะเราเสริมแหนบเยอะๆเนี่ยนะครับ บางครั้งถ้าเราไม่มีเหล็กรัดแหนบตัวนี้ไว้เนี่ย แหนบมันก็จะบิดง่ายนะครับ เราก็ควรใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบบิดนะครับ เขาจะอยู่ใต้ล่างนะครับ อยู่แถวๆตรงช่วงแหนบได้ใต้ล่างนั่นแหละครับ ใส่กับตัวสาแหรกเหลี่ยมเข้าไปนะฮะก็ขึ้นอยู่กับรถของเพื่อนๆเนาะว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยใช้แหนบ มีความกว้างเท่าไหร่แหนบตรงรุ่นความกว้างประมาณ6เซน แล้วก็แหนบของไททันมิตซูบิชิไททันแหนบความกว้างประมาณ7เซนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทำให้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแหนบ10ล้อ ความกว้างของแหนบประมาณ9เซนเราก็ทำให้ได้นะครับ เหล็กรัดแหนบนะฮะมีประโยชน์ครับ เพื่อนๆก็ลองหาซื้อเอาไปใส่กันนะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบก็ช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดได้นะครับ โอเค นี่แบบนี้เลย เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้สีเหลืองก็เอาสีเหลืองไปใส่นะฮะ ก็สามารถสั่งซื้อเอาไปใส่เองได้นะครับ ซื้อเอาไปใส่เองได้เลย ผมส่งให้ด้วยนะจ๊ะ ทักมาได้ครับ ทักมาในทางแฟนเพจได้นะครับ อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย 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 <laughs> ค่อยๆพ่นไปเรื่อยๆครับ ต้องใช้เวลา วันนี้ไม่มีแดดเลยพ่นช้าไปหน่อย ชิ้นนี้เป็นความกว้างประมาณ6เซนนะครับ ก็ใส่รถ All New 2020 D-Max รุ่นเก่า Revo Nissan นะฮะ ก็คือยกเว้นตัวไททันครับ ไททันเขาจะมีแหนบที่มีความกว้างพิเศษจากคนอื่นเขาก็คือ7เซนนะครับ แหนบไททันจะกว้างประมาณ7เซน ก็ ราคาก็จะขยับไปนิดนึงนะครับ ขอสาดสีก่อน สาดสีให้สวยงาม สวยงาม โอเค ประมาณนี้ฮะ เหล็กรัดแหนบกันบิดครับ <laughs> ใช้ได้ สวยงาม